Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
ข้าวมื้ออะไร อ๋อ อีก5-6 ชั่วโมงจ้า
ข้าวเหนียวค่ะ
โอ้โห โอ้ จมูก
จมูกแดงค่ะ
โอ้
จะทะลุที่อิตาลี
ก่อนหยิบข้าวเหนียวฉีดแอลกอฮอล์แล้วเรียบร้อยทำความสะอาดแล้วนะทุกคน
อ่ะ วิธียำ
ภาษากลางเรียกว่าอะไรอ่ะ บี้เหรอ บี้ข้าวเหนียว
เร็วๆตา
จัดรูปทรงข้าวเหนียวให้เป็นแบบ
<laughs> วิธียำน้ำพริกนะครับ
จัดรูปทรงข้าวเหนียวให้เป็นแบบแบนๆค่ะ
เร็วๆ
การเดี่ยวสิมันต้องเป็นวิธีการ วางบนมือ ให้มันแบนนะให้เข้ากับนิ้วเรานะ
แบนเหรอ
นี่ไง
ฉันหยับว่าติดเลยเมื่อกี้น่ะ
สร้าง balance ดู แล้วเราก็หย่อนเข้าไปนะครับ
ไหน เมื่อไหร่จะได้เนี่ย
มันต้องเป็นจังหวะมันอยู่นะเธอ ติดทีเดียว นี่ค่ะ สร้าง balance ไว้บนนิ้วนะครับ
<laughs> สวัสดีนิ้ว
โอ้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  เล็งไว้รถเลี้ยวรถเลี้ยวรถเลี้ยว
ว่าความก่อน
นี่นะคะกระดิกปลายนิ้วนะคะ
ปูคอยดูนะ
ปลายนิ้วต้องกระดิกไว้นะครับ
ปูคอยดูนะ ไม่ได้กินหรอก
โอ้โอ้โอ้รถเลี้ยวรถ เพิ่มอรรถรสด้วยการใส่หมูเข้าไปครับ มือต้องอยู่ให้ได้อย่างนี้นะครับ
แม่ก่อนจะได้กินแต่ละคำ
เอาหมูก่อน หมูวางบน โอ้
ดูออกไหมคะว่าเป็นใคร ดูออก
จะคอย ปกป้องแดนไทยภารกิจหัวใจมี
ซื้อมาขายหรือเปล่าคะ ไลฟ์
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.